สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ลอง test นะ ว่าก่อนหรือหลังและหลังอัพ skill นี้นะครับ skill อาวุธเงานะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ได้ทำคลิป แต่ก็ลองทำดูเดี๋ยวผมจะลอง test damage นะ คือ skill นี้นะครับผมกำลังจะอัพนะ เพราะผมเตรียมมาละ เดี๋ยวจะดูก่อนอัพกับหลังอัพ damage มันจะเพิ่มขึ้นแค่ไหนนะครับ มันก็เพิ่ม ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะ8 ครั้งก็เยอะอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวลองดูเลยว่า อ่ะก่อนที่เราจะอัพนะ มันตีเท่าไหร่แล้วไปอัพแล้วมันจะตีเพิ่มแรงมากขึ้นเท่าไหร่นะ โอเคเรามาดูเลย เข้าไป ต่อวิก็ได้นะ ผมจะตีไอ้นี่ก็ได้นะ ตีง่ายๆ เอาเป็นหุ่นฟางก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูเลยว่ามันเท่าไหร่ ไม่ ใส่สัตว์เลี้ยงด้วยก็ได้ ผมจะใช้แค่เคลือบพิษนะครับ ดูก่อน โอเค 23 นาที ถ้าผมไปอัพมาก็น่าจะได้นะ แต่ไม่รู้จะติดไหมนะ มัน 70% นะครับ โอเค เดี๋ยวลองเลย 30 วิแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดู DPS 30 วิ ตอนนี้ไอตัวคีแรงสุดนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะ คีแรงสุดต้องรอให้ skill กาต้ามันขึ้นก่อนนะ ตีหุ่นฟาง skill กาต้าไม่ขึ้นนะ โอเค ไม่ขึ้นมัน โอเค ไม่เป็นไรครับ เราดูแค่มี skill นี้ก็ได้ ก็คือ770,000นะ โอเค พอแล้ว DPS เอาเดี๋ยวตีเป็น1 นาทีเลยแล้วกันนะครับ DPS ตีหุ่นฟางนะ 1 นาทีเท่าไหร่นะ โอเค ประมาณ 8,200 นะครับ 8,200 DPS นะ โอเค เรียบร้อยครับ 8,200 คี770,000นะครับ มาเดี๋ยวคราวนี้เราไปอัพกันเลย ผมยังไม่รู้นะว่ามันจะอัพติดไหม เดี๋ยวลองดูไปพร้อมกันเลย เพราะว่าผมเตรียมมาแค่คลิกเดียวนะ กับ ถ้าสมมุติติดผมก็จะอัพไอ้นี่ต่อเลย อัพที่เป็นส่วนของตีคนนะ PVP นะครับ skill นี้มันจะมี2อันนะครับ อันนี้เลเวล2คือเอาไว้ใช้ใน PVP นะ ผมก็ว่าจะอัพนะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปในกิลด์ครับ เพราะว่า หลักๆผมจะไป อัพในกิลด์นะ ขอให้ติดเนาะ <coughs> 50 เราติดมาแล้ว แต่ผมไม่รู้ 70 จะติดไหมนะ ก็เดี๋ยวลองดูครับ แต่ขอให้ติดเนาะ มันจะได้ ไปเป็นไปตามแผนนะ ไม่งั้นผมก็ต้องไปหลอมมาอีกเนี่ย โอเค อธิษฐานครับ ก็มาอัพกันเลย ผมก็จะอัพ ลองดูเป็นอัพ skill level 3นี่ก่อนเลยนะ เป็นเลเวล4 ถ้า ติดก็จะได้มาอัพนี้ต่อ แต่ถ้าไม่ติดผมจะไปหลอมมาเพิ่มเพื่อจะอัพอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะ โอเค แต่ขอให้ติดนะครับ 70% 5 4 3 2 1 0 อัพสำเร็จนะครับ เป็นเลเวล4แล้ว <coughs> แล้วเดี๋ยวผมอัพไอ้นี่ต่อเลยนะ อันนี้ 100% อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ครั้งแรกนะครับ ก็อัพไปเลย อันนี้เอา ไว้ไปลงเซต PVP นะครับ ส่วนอันนี้ก็อัพสำเร็จแล้วเป็น 4 เป็น 3.77 เนาะ โอเค เดี๋ยวอัพ skill นี้เลยแล้วกัน ติดแน่นอน ไปเลย เรียบร้อยวันนี้เป็นไปตามแผนนะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะออกไป test DPS นะ ว่า เมื่อกี้จาก 770,000 นะ แล้วก็ DPS 1 นาทีตีหุ่นฟางมัน 800,000 เอ้ย 8,200 นะ เรามาดูกันว่า skill นี้พอเราอัพแต่ละขั้นแล้วอ่ะ มันจะได้ damage เพิ่มไหม คุ้มที่จะอัพไหมนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าไงก็ลองดูไปด้วยกันเลย จริงๆ นั่นแหละผมก็ว่าจะไม่ทำแต่ผมว่ามันก็น่าจะเห็นประโยชน์นะว่าถ้าเราอัพ skill นี้มันจะได้ damage เพิ่มมาแค่ไหนนะ โอเค เดี๋ยวผมใส่ตะกแตนเลย เข้าสู่สนามเนาะ โอเค หุ่นฟางนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยเนาะ 1 นาที เป็น 790,000 นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ประมาณ 20,000 อยู่นะ ถือว่าโอเคนะครับ ก็เพิ่มมาอีก 20,000 นะ ถ้าอัพ skill เมื่อกี้นะครับ เพิ่มมาอีก 20,000 skill กาต้านะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวดู DPS นะ DPS 1 นาทีตีหุ่นฟางนะ ดูจาก คาดคะเนตามสายระดับจากสายตานะผมว่าน่าจะเพิ่ม ขึ้นมาอยู่ราวๆประมาณ 150,000 นะเมื่อกี้มัน8โอเคเดี๋ยวกดเลยปุ๊บโอเค ตอนแรก DPS 8,200 นะแล้วพออัพ skill นี้ DPS เพิ่มอีก 150,000 นะเป็น8,350 ถึง 300 ถึง 400 เนาะก็จะเพิ่มมาประมาณ 150,000 ถึง 200,000 ต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ damage คิเพิ่มมาจาก 770,000 เป็น 790,000 นะ โอเค skill นี้นะครับ ซึ่งผมว่าดีนะมันตีบอสได้มันตีมอนได้นะเราทำให้เราเก็บเลเวลได้เร็วนะ นี่นะ skill นี้กับ skill นี้ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนใช้ใน PVP นะครับก็น่าจะแรงขึ้นมาพอๆกันครับก็อาจจะ ไม่ใช่หลัก20,000หรอกครับเพราะว่าตีคนมันหลักพันครับก็แต่ก็น่าจะแรงขึ้นนะครับแรงขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าเราอัพมามันก็ต้องแรงอยู่แล้วแหละครับ โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับก็มาอัพ skill แล้วก็ลอง damage Katar Mastery ให้เพื่อนๆดูเนาะ โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปใหม่ๆมา ให้เพื่อนๆดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ